สำหรับคนที่กลัวโทรศัพท์ร้อน คอมร้อน ค่าไฟแพง แต่อยากปล่อยจอ หรือ เอ เอฟ เค ในเกมให้โหดขึ้น หรือว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอนำเสนอแอป UgPhone เป็นแอปสำหรับ เอ เอฟ เค สำหรับคนที่อยากลองใช้ฟรี เพียงกรอกโค้ด D A E N G G น้องๆ ก็จะได้เพชรสามารถเอาไปทดสอบใช้ได้ฟรี ตอนนี้กำลังมีโปรโมชั่นมากมาย ให้ลองซื้อสำหรับเป็นเดือนเป็นปี เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับเอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng ครับทุกคนเราก็อยู่กับ map Anime Spirit Journey อีกแล้วนะครับคลิปวิดีโอนี้พี่ก็จะมาสอนวิธีเล่นของสายฟรีนะครับ ช่องพี่เป็นแบบแนวสายฟรีเยอะนะ เกือบทุก map เลยนะครับพี่เล่นสายฟรีครับทุกคนเหมือนแบบเป็นแนวทางสำหรับคนที่เล่นแบบสายฟรีแบบไม่ได้เติมนะครับทุกคนสายฟรีก็โหดได้อะไรประมาณนี้เนาะทุกคนป่ะเดี๋ยวดูกันว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นยังไงบ้างนะทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามให้พี่ด้วยนะ แล้วก็กดไลค์ด้วยป่ะเดี๋ยวไปดูกัน let's go อันนี้คือพี่เล่นสายฟรีนะทุกคน พี่ก็เอาเพชรนะครับ แล้วก็มาแลก game pass นะ ณ ตอนนี้พี่มีแม่เหล็ก แล้วก็เปิดไวนะครับ แล้วก็เปิดหลายตัวได้นะทุกคน ตอนนี้พี่ก็กำลังเก็บเพชรนะครับ ใส่ สอง ตัวนะ ตอนนี้กำลังเก็บอยู่ขาดอีกนิดเดียวนะ ถ้าอัปเดตเล็กๆ น้อยๆอ่ะเขาจะแจกเพชรอยู่ที่ประมาณ ร้อยห้าสิบ เพชรนะ แต่พี่คิดว่าถ้าอัปเดตแบบอัปเดตใหญ่นะ เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรประมาณเนี้ย คือเขาจะให้เพชรประมาณ สามร้อย เพชรนะ ที่พี่ดูนะทุกคน มันน่าจะแจกประมาณ สามร้อย เพชรแหละ อัปเดตที่ สาม นะ เพราะมันเป็นอัปเดตใหญ่ไงทุกคนดู เดี๋ยวเราก็มาอธิบายเรื่องอ่าการฟาร์มก่อนนะครับทุกคน หลักๆเลยคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่ หรือว่าไม่เคยเล่นแบบนี้นะครับ แบบนี้เป็นแนวเปิดไข่นะ แล้วก็หาตัวลับลงดัน หา buff อะไรประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวพี่พาไปดูก่อนนะครับ อย่างแรกนะ ก็คือการเปิดไข่นั่นเองนะ การเปิดไข่ของแบบนี้เป็นยังไง ในป้ายเนี่ยมันไม่มีตัวลับ แต่มันมีตัวลับนะครับทุกคน มันเป็นตัวสีดำนะครับ เช่นพี่มีตัวนี้นะ นี่ตัวนี้เลย เป็นตัวลับนะครับของด่านอ่าด่านรองสุดท้ายนะ มันมีทุกด่านนะครับตัวลับนะครับ แต่มันไม่มีในป้ายนะ เดี๋ยวให้ดูว่าเป็นยังไงครับ ด่านแรกก็มันมีเห็นไหมเป็นตัวลูกศรงงๆนะครับ มีทุกด่านเลย นี่นะครับ นี่พี่ซึ่งพี่ได้ตัวลับแล้ว ประมาณนี้เลยครับ นี่พี่ได้ด่านรองสุดท้ายไง มีแล้วตัวลับนะครับ นี่ ตอนนี้ก็มาเปิดไข่ด่านนี้นะครับ ไม่ได้หวังตัวลับนะ แต่พี่หวังทำภารกิจนั่นเองนะ ภารกิจเปิดไข่พี่ต้อง ห้าหมื่น ฟองไง ตอนนี้พี่เปิดแล้วหมื่นฟองนะครับของด่านนี้นั่นเองนะ พอพี่จะเอาเพชรเอามาแลก game pass นะครับ สายฟรีพยายามเก็บเล็กเก็บน้อยนะครับ เพชรอย่าเอาไปใช้เปลืองนะ อย่าเอาไปใช้อ่าไปสุ่มมั่วนะทุกคน อันนี้คือแนะนำมากสายฟรีห้ามเอาไปห้ามเอาไปซื้อเล่นนะ เนี่ยตรงเนี้ยอย่าอย่าไปซื้อนะส่งเดชนะเพราะเราแบบหาเพชรยากมากๆเลยนะครับสายฟรีควรทำ quest นะ พยายามทำ quest ให้แบบเยอะๆนั่นเองนะทุกคน quest แรกก็คือการลงดันนั่นเองนะ อันนี้คือดัน อันนี้คือการเปิดไข่แล้วแต่ด่านนะ อันนี้คือ time คือเวลา อันนี้คือการตีมอนตีมอนอะไรก็ได้ครับให้ครบจำนวนนะ อันนี้คือการหา passive นะครับ passive คืออะไร passive คือการอ่านี่นี่ passive คืออันนี้ครับนี่หา buff ให้มันนั่นเองนะทุกคนนี่ buff ประมาณนี้นะเห็นไหม buff อ่าอันนี้คืออันนี้คือ buff ต่างๆนะครับทุกคนเห็นไหมมี buff อะไรประมาณนี้ครับแต่ ซึ่งตัวพี่ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่หรอก อันนี้คือ buff อี เอ็กซ์ พี นะครับ เดี๋ยวพี่ค่อยอาอธิบายเรื่อง อี เอ็กซ์ พี ทำไงให้เวลตันไวๆนะสายฟรีนะ เห็นไหมพี่เวลสี่สิบ สี่สิบ สามสิบหก อะไรมานี้แหละเห็นไหมเวลเยอะนะ อันนี้คือสายฟรีแบบไม่มีอันนี้นะทุกคนนี่ อี เอ็กซ์ พี นะน้ำยา อี เอ็กซ์ พี ก็ไม่มีนะ พี่ก็ไม่ได้เปิดน้ำยา อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะคนดู นี่น้ำยา อี เอ็กซ์ พี ตั้งเจ็ดขวดนะพี่ยังไม่เปิดเลยนะครับประมาณนี้สายฟรีส่วนมากนะครับหมุนเงินไม่ค่อยทันใช่ไหมคนดูพี่คิดว่าสายฟรีหมุนเงินไม่ค่อยทันเพราะอะไร คือน้องๆต้องมีตัวสีแดงนะครับเมื่อก่อนอ่ะพี่อ่ะหาหนวดขาวไว้ทุกคนให้ครบทีมนะเราใส่อวตารอันนี้ครับทุกคนนี่ถ้าใครไม่มีอวตารโรเจอร์นะครับก็หาอวตารตัวนี้ก็ได้ครับนี่ตัวนี้เลยมันเป็นกรอบทองนะครับหาได้ง่ายนะแต่โรเจอร์อ่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินนะถือว่าดีมากๆเลยนะครับได้เงินแบบเกือบคูณสองอ่ะถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือคูณสองแน่นอนนะแต่มันไม่ใช่ไงมัน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เงินคูณพี่ หนึ่งจุดเก้า เอ็กซ์ นะครับทุกคนประมาณนี้เลยเกือบคูณสองแล้วนะครับสายฟรีนะครับทุกคนด่านแรกเราก็ใส่นี่ก็ได้ครับหนวดขาวเวลสามสิบให้หมดเลยก็ได้นะเวลสามสิบไม่แน่หาเพื่อนลงก็ได้ครับลงดันก็ได้อันนี้คือแนะนำมากพยายามลงดันให้ถึงห้องยี่สิบหกนะเพราะมันจะได้เปิดไข่เพิ่มอีกหนึ่งฟองแล้วก็ใส่สัตว์เลี้ยงได้อีกหนึ่งตัวอันนี้คือดีมากๆเลยจะทำให้เราโหดขึ้นคือด่านหนึ่งอ่ะเราเราวน loop สบายอยู่แล้วนะก็คือไปด่านสองด่านสามได้เลยที่พี่อาพยายามอยู่ด่านสามนะคือพี่ใส่สี่ตัวนะเมื่อก่อนนะอันนี้คือเมื่อก่อนให้เวลสามสิบหมดเลยนะครับแล้วก็พยายามถ้าถึงเวลสามสิบ สี่ตัวเสร็จแล้วน้องก็เลือกหนึ่งตัวให้เวลสี่สิบให้มันตันนะครับพยายามไปเรื่อยๆครับทุกคนแล้วมันก็จะวน loop ได้เองนะอันนี้คือของพี่ที่พี่เล่นนะตอนนี้พี่มาถึงด่านอ่าด่านนี้และด่านสุดท้ายแล้วตอนนี้ก็กำลังวน loop ครับแต่พี่ตีมอนไม่จบนะครับมันเลยเงินวน loop ไม่ได้แต่พี่ก็พยายามอยู่ด่านนี้นะเพราะพี่ทำอะไรนะครับก็คือทำภารกิจนั่นเองนะนี่ ห้าหมื่น ฟองไข่ด่านนี้นะ ห้าหมื่น ฟองอะไรประมาณนี้สายฟรีเนาะพี่อ่ะแล้วก็พยายามลงดันนะครับสายฟรีเดี๋ยวพาไปดูดันนะครับดันมันมาทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะตรงนี้นะครับคือดันบางคนยังไม่ดูนะนี่มาทุกๆหนึ่งชั่วโมงถามว่าลงดันได้อะไรก็คือจะได้หินประมาณนี้ครับได้หินอันนี้แล้วก็เอาไปแลกนั่นเองนะเอาไปแลกหา buff แล้วก็หาอวตาร passive นะครับ passive นี่ประมาณนี้เลย passive แล้วก็อันนี้คืออวตารถ้าครบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หินนะจะได้อวตารการันตีกรอบสีแดงแน่ๆเลยนะครับทุกคนอันนี้คือพี่ก็เอาการันตีมานะของโรเจอร์นะทุกคนนี่ประมาณนี้เลยถ้าครบห้าร้อยนะครับก็จะได้การันตีนะครับถือว่าดีมากนะดีไม่ถึงพันการันตีนะไม่งั้นหาตายแน่สายฟรีสายฟรีมันยากครับทุกคนกว่าจะผ่านด่านอ่านในดันได้สายฟรีตอนนี้พี่อยู่ถึงด่านประมาณสิบสามนะถึงพี่ไหวนะของดันนะก็ลงเรื่อยๆเล่นลงเล่นๆอะไรประมาณนี้บางทีก็ถึงด่านยี่สิบพี่ก็ออกมาแล้วเพราะมันเสียเวลานะครับเพราะตีไม่ตายสักทีนะเลยออกมาอะไรประมาณนี้แล้วก็วิธีการอ่าอ่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ก็แจกโค้ดก่อนเลยดีกว่านะครับอันนี้คือโค้ดหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรนะครับทุกคนอ่าเอาไปใส่กันได้นะครับแต่พี่ใส่แล้วไงนี่พี่ใส่ไปแล้วนะครับเอาไปใส่กันได้นั่นเองนะจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบเพชรส่วนเรื่องอ่าทำยังไง ถึงแบบ อี เอ็กซ์ พี ได้เร็วมากๆนะครับ อันนี้คือส่วนตัวพี่นะ Passive อี เอ็กซ์ พี เนี่ยคือพี่เวลาพี่หานะ พี่หาประมาณนี้ครับทุกคนที่พี่ติ๊กนะ อ่า อี เอ็กซ์ พี สีทองนะครับ พี่ติ๊กประมาณนี้เลย แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี สีแดง แล้วก็ Lucky อะไรประมาณนี้ที่พี่ติ๊กนะครับ เช่นสีม่วงอะไรแบบนี้พี่ไม่ได้ติ๊กเลย เพราะพี่จะเอา อี เอ็กซ์ พี เพื่อดันให้ตัวรับเวลแบบสูงๆ เวล สี่สิบ อะไรประมาณนี้นะ ณ ตอนนี้เวลสูงสุด สี่สิบ นะทุกคน อันนี้คือพี่พยายามไปถึงเวล สี่สิบ พอถึง สี่สิบ เสร็จพี่ก็เปลี่ยน buff ให้มันเป็น buff สีแดงแล้วประมาณนี้เลยนะครับ ก็ใส่อวตารนะครับทุกคน อวตาร อี เอ็กซ์ พี ก็มีนะ คือตัวนี้ อี เอ็กซ์ พี สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าน้องๆคิดว่า R อี เอ็กซ์ พี หมุนไม่ทันเวลเพิ่มไม่ได้สักทีก็ใส่ได้ แต่พี่ไม่ได้ใส่นะ พี่ใส่โรเจอร์แทน เพราะอะไร เพราะมันได้เงินแล้วก็มันจะหมุนเร็วมาก อี เอ็กซ์ พี มันก็จะเร็วขึ้น ที่พี่เวลสูง พี่คิดว่าน่าจะมีส่วนนะ บางคนแบบไม่ซื้อเปิดไข่สองฟอง อาจจะซื้อใส่ตัวแทนอะไรประมาณนี้ พี่ก็อ่ามองทางไกล เอาง่ายมองทางไกล หรือฟลุกไม่รู้นะ พี่ลืมคิดนะเว้ย ถ้าพี่ไปซื้ออันนี้มาเพิ่มมันก็จะเพิ่มเวลเร็วขึ้นนะครับ ประมาณสองฟอง เพราะตอนนี้พี่เปิดหกฟอง ถ้าใครไม่ซื้อก็อยู่ประมาณสี่ฟองนะครับ ประมาณนี้ มันเลยเวลเร็วขึ้นไง ตอนนี้พี่เวลสี่สิบสองตัวแล้วนะครับ ตัวรับก็เกือบจะสี่สิบแล้ว เวลสามสิบหกอยู่นะครับ ประมาณนี้เลย คืนนี้น่าจะเวลสี่สิบแหละ เผลอๆคืนนี้อัปเดตด้วยมั้ง อัปเดตสามนะทุกคน ต่อมาครับ อันนี้คือดันการ์ดนั่นเองนะครับ ดันการ์ด อันนี้คือต้องมีกุญแจนะ ถึงจะเข้าได้นะทุกคน คือเปิดหนึ่งกุญแจ พาเพื่อนเข้าได้หมดทั้งเซิร์ฟเลยนะครับทุกคน ถือว่าดีมาก ถ้าพี่ไลฟ์สดน้องๆก็มาลงกับพี่ได้นะครับ ประมาณทุ่มสองทุ่มพี่ก็ไลฟ์สดนะครับ บางวันนะ บางวันจริงๆนะทุกคน บางทีพี่ติดธุระไง ประมาณนี้ มันจะได้อะไรก็คือจะได้การ์ดนั่นเองครับทุกคน การ์ด damage ไอ วี พี่ก็มีนะครับ พี่โคตรฟลุกอ่ะ อันนี้คือการ์ด damage ไอ วี การ์ดสีฟ้าคือการ์ด ulti นะครับ มันมีสามนะ อันนี้คือสูงสุดแล้ว ไอ วี นะ การ์ด ulti สูงสุดน่าจะสามนะครับ ไอ วี ตอนนี้ยังไม่มีนั่นเองครับทุกคน ก็พยายามใส่ damage ก็จะแรงขึ้นนะครับทุกคน ประมาณนี้เลย พี่ damage เท่าไหร่แล้ว ดี พี เอส นะครับ ตอนนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ็ม แล้วนะครับทุกคน ประมาณนี้เลย ถือว่าโหดมาก เปิดไข่ประมาณ เจ็ดแสน ฟองแล้ว ช่วงประมาณ หกแสน ฟอง พี่ได้ตัวรับนะทุกคน ถือว่าเกลือไหม ก็ถือว่าเกลืออยู่แหละนะ หกแสน ฟองได้ตัวรับมานะครับทุกคน เกือบเป็นล้านฟองแล้วนะ บางคนอยู่ใน stream พี่ เก้าแสน ฟองยังไม่ได้ตัวรับเลยนะครับ ถือว่าพี่โชคดีกว่าเขาเนาะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น พี่ดวงดีไง เอาง่ายพี่ดวงดีจัดนะครับ ประมาณนี้เลย สายฟรีก็พยายามเล่นกันนะครับ พยายามเอาเพชรเปิด game pass เรื่อยๆนะทุกคน อย่าใช้อาเพชรฟุ่มเฟือยนะ เอาจริงๆเลย แล้วเราก็จะได้ game pass เอง อันนี้คือ game pass มาใหม่นะ คือ game pass auto ที่คิดว่าสายฟรีอย่าซื้อเลยดีกว่านะครับ เอาแบบเอาเพชรไปใช้อย่างอื่นยังดีกว่านะ คิดว่าเพราะมัน เอ เอฟ เค คือคลิปนี้พี่สอน เอ เอฟ เค แล้วก็ไปดูได้นะครับ มันเหมือนกันนั่นแหละครับทุกคนนี่ประมาณนี้เลยเห็นไหม เคนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูนะ แบบนี้นะพี่ก็สอนวิธี เอ เอฟ เค แล้วแบบนี้เล่นง่ายครับคนดูบางคนแบบทำงานไม่มีเวลาเล่นแบบนี้ก็เล่นได้นะ เพราะมัน เอ เอฟ เค บ่อยอะ เอ เอฟ เค อย่างเดียวเลยถึงจะโหดนะครับ หาตัวลงตัวรับแล้วก็มาลงดันนะครับ ประมาณนี้โอเค ทุกคนคลิปนี้น่าจะมีประมาณนี้แนะแนวการเล่นของสายฟรีนะครับว่าเล่นยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี